สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนาย Tomjoke นะครับวันนี้เรามีวิธีการทำผัดฉ่าทะเลมาฝากเพื่อนๆกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับมาดูส่วนผสมกันก่อนโจ๊กใช้กุ้งกุ้งขาวนะครับเจ็ดตัวนะครับปลาหมึกครับปลาหมึกประมาณสี่ตัวนะครับปรับได้นะครับแต่ อย่าใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันจะจืดให้ปรุงรสชาติอื่นๆเพิ่มไปนะครับจาก จากอัตราส่วนของโจ๊กนะครับ กระชายครับใบโหระพาอันนี้น้ำมันสำหรับผัดนะครับใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบนะครับพริกไทยอ่อนอันนี้ก็ได้มาจากแพ็คนะครับแพ็คเครื่องผัดฉ่ามันจะได้น้อยนิดนึง ใบมะกรูดฉีกครับ น้ำปลาผงปรุงรส ซอสถั่วเหลืองนะครับซอสถั่วเหลืองฝาเขียวนะครับหรือว่าซอสปรุงรสนั่นเอง น้ำตาลทรายตัดเล็กน้อยนะครับเครื่องผัดวันนี้มาดูจะมีพริกไทยเม็ดครับกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกจินดาครับผม อัตราส่วนทั้งหมดมีเท่านี้วันนี้โจ๊กไม่ได้ลวก อาหารทะเลนะครับเพราะว่า ตัวมันเล็กด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งเราผัดแบบทานเองง่ายๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเริ่มจากการโขลกเครื่องก่อนครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาโขลกเครื่องกันก่อนนะครับ อ่านี่เริ่มจากพริกไทยก่อนเลยเป็นพริกไทยเม็ดนะครับ แล้วก็รากผักชีการใส่พริกไทยกับรากผักชีไปพร้อมๆกันเนี่ย มันจะช่วยให้เม็ดพริกไทยไม่กระเด็นง่ายนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นพริกนะครับ แล้วก็กระเทียม อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้เครื่องสำหรับผัดฉ่านะครับจริงๆมันเหมือนเครื่องพวกเครื่องผัดกะเพราอะไรต่างๆพวกนี้แหละครับแต่เพียงแค่ว่าเครื่องผัดฉ่าเนี่ย สำหรับโจ๊กนะครับโจ๊กจะใส่รากผักชีลงไปด้วยเพิ่มความหอมนะครับ อ่าจะได้ออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนในส่วนของเครื่อง เดี๋ยวเราเหยาะน้ำเล็กน้อยเก็บไว้ทำน้ำล้างครกนะครับ โอเค นี่นะครับจะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลย เราใช้น้ำมันสำหรับผัดนะครับเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักครู่ครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับก็ใส่เครื่องผัดฉ่าเราลงไปได้เลย นี่นะครับผัดให้เหลืองหอมก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกุ้งครับ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ อ่าเราจะผัดไม่นานใช่ไหมครับก็ใส่กระชายลงไปได้เลย แล้วก็ปรุงรสชาตินะครับก่อนปรุงรสชาติเนี่ยจะใส่น้ำล้างครกลงไปเล็กน้อยก่อน เอาน้ำไว้คลุกข้าวฮะ ปรุงรสชาติเริ่มจาก ผงปรุงรสครับผม ซอสถั่วเหลือง น้ำปลาครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็อันนี้จกเพิ่มมานิดนึงเมื่อกี้จกลืมครับเป็นซีอิ๊วดำนะครับเพิ่มสีสันนิดนึง เมนูจะได้น่าทานครับ ใส่ใบมะกรูดครับ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบแล้วก็ตบท้ายด้วยพริกไทยอ่อนครับ แล้วก็ ผัดไฟแรงๆนะครับที่มาของผัดฉ่าคือใส่ลงไปในกระทะแล้วมันดังฉ่านั่นแหละครับเขาเลยเรียกว่าผัดฉ่า เราก็ผัดให้กุ้งสุก หมึกสุกนะครับ ตอนนี้ผัดมาจนกุ้งกับหมึกสุกแล้วนะครับนี่นะฮะ น้ำกำลังดีใครชอบน้ำเยอะกว่านี้หน่อยสามารถใส่เพิ่มได้แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วผัดจนกว่าใบโหระพาจะสุกสลดดีนะครับ อ่าตอนนี้ใบโหระพาสุกแล้วนะครับทุกอย่างสุกปิดไฟได้ครับเป็นอันเสร็จครับ ผัดฉ่าทะเลง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ สูตรโจ๊กทำจะมีน้ำเล็กน้อยเพราะว่าโจ๊กชอบทานน้ำเวลาคลุกกับข้าวอะไรแบบนี้นะครับไม่ชอบแบบแฉะๆเกินไปเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันครับ เสร็จเรียบร้อยตักใส่จานพร้อมทานได้ครับ ผัดฉ่าทะเลง่ายๆในแบบ ของนายต้มโจ๊กนะครับมีน้ำเอาไว้คลุกข้าวใครไม่ชอบน้ำนะครับไม่ต้องใส่น้ำล้างครกเพิ่มนะครับ สูตรนี้เผ็ดไม่มากนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดมากๆเลยต้องใส่พริกเพิ่มเยอะๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ผัดฉ่าทะเลง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับนี่ครับ น้ำคลุกข้าวอร่อยมากนะครับสูตรนี้เข้มข้นนัวๆเลยสำหรับอัตราส่วนของจานนี้นะครับเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนให้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูจดเอาไปทำกันได้ครับใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับวันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ